And we sound like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even.
Say hi สวัสดีจ้าตาเอง วันนี้เราอยู่กับช่อง bmslot นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเว็บ 20 Win 22 Win นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Viking นะคะทุกคน เกมนี้เราไม่เคยเล่นเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาซื้อฟรีสปินนะคะ นี่เราก็จะมากด 5,000 นะคะทุกคน กดเสี่ยงโชคนะคะทุกคนค่ะ นี่ กดไปอีกนะคะทุกคน 15 เรียบร้อย อย่าหาทำ กดซื้อไปใหม่นะคะทุกคน 2,000 บาท เอาสัก15ก็พอแล้ว <laughs> โลภนะคะ ไปจ้า คูณ2มีวายด้วย คูณ3ไม่เข้านะคะเมื่อกี้ คูณ5ก็มา ไปจ้า 88 บาท เหลืออีก7รอบสุดท้ายนะคะทุกคน อีก6รอบสุดท้าย ขอนะคะทุกคน 1,650 นะคะทุกคนค่ะไวกิ้งวิน24 บาท คูณ7 160 บาท อีก2รอบสุดท้ายนะคะทุกคน คูณ9 รอบสุดท้ายแล้ว คูณ10ซื้อมา 2,000 นะคะทุกคน ได้กำไรมา 134 บาทนะคะทุกคน กดซื้อ 1,000 นะคะทุกคนรอบนี้ เรียบร้อยนะคะทุกคนแพ้ ซื้อใหม่นะคะทุกคนค่ะ คูณ3คูณ4มันจะหมดแล้วนะคะทุกคน <laughs> เสียงก็จะกระเส่าหน่อยนะคะทุกคน คูณ3เอาแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ ไปจ้า9คูณ4คูณ5คูณ6คูณ7 122 บาทนะคะทุกคนเหลืออีก10รอบนะคะ ค้อนนะคะทุกคน ไม่ได้ เลข10คูณ8 35 บาท เหลืออีก5รอบสุดท้ายนะคะทุกคน ได้แค่181 บาทเองนะคะทุกคนค่ะ เราต้องยอมแพ้ให้กับเกมนี้แล้วใช่ไหมคูณ10คูณ11 480 บาทนะคะทุกคน 661 บาทที่เราได้มา ไปจ้าคูณ12 13 เหลืออีก3รอบสุดท้าย คูณ14แล้วนะคะทุกคน 15 399 บาทนะคะทุกคนเหลืออีก2รอบนะคะ720นะคะทุกคนคูณ16ไปต่อ คูณ17ก็มา ไปต่อเรื่อยๆคูณ18ตาเท่า 2,015 นะคะทุกคน ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆคูณ20 2,062 บาทนะคะทุกคนเหลืออีก1รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วจะเข้าให้เราหรือเปล่า1,180 บาทนะคะทุกคน 1,400 แล้วนะคะทุกคนคูณ23รอบ หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ 1,400 บาทนะคะทุกคนรอบนี้เราลงทุนไปแค่750 บาทนะคะทุกคนได้มา 4,523 บาท โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดแชร์ให้กับช่อง bmslot ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ